จังเลย สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ดาจะมาเก็บข้าวโพดนะคะ FC จ๋า ตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเราเก็บไปนึ่งกันนะคะ ก่อนเนาะ ฝักไหนเนาะ ฝักนี้แน่นหรือยัง เดี๋ยวดูก่อน ฝักนี้ก็น่าจะเต็มแล้ว โอ้ เต็มแล้ว โอ้ ฝักใหญ่มากเลย อ๋อ อันนี้ก็ได้ มันก็น่าจะออกพร้อมกันเนาะ มันก็น่าจะออกพร้อมกัน ส่วนต้นมันก็เอาไว้ให้สาวมนกับแอดชัยนะคะ เวลามาค่อยตัดเอาไปให้น้องแป้งล่ำนะคะ เราจะเอาไปนึ่ง ต้องดูก่อนนะว่าอันไหนแก่บ้างแล้ว ครบกันหรือยังเนาะ โอ้โห นี่นะ ฝักใหญ่ขนาดเลย ถ้าปลูกได้เป็นสวนก็ดีเนาะ กลัวน้ำเราไม่ถึง ฝักใหญ่นะคะ FC ไป ดอกไม้ก็สวยนะคะนี่ พริกก็สวยนะคะ ยอดมะระก็สวยสวยเนาะ ไป จะเป็นข้าวโพดไร้เมล็ดหรือเปล่านะคะ เราต้องนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็ให้ได้กินกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นข้าวโพดไร้เมล็ดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูนะ ข้าวโพดนี่จะยิ้มหรือเปล่านะคะ FC เนาะ ข้าวโพดนี่จะยิ้มหรือเปล่านะคะนี่โอ้โหสวยนะคะ FC แน่นเต็มฝักเลยนะนี่ เห็นป้าที่บ้านบอกว่าทำของหวานนะ ส่วนเปลือก อ่อนๆนี่นะคะ เก็บไว้ใส่ถุงไว้เนาะแอดไซมาก็จะเอาไปให้น้องแป้งร่ำโอ้โหฝักนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ สวยมากโอ้ เราก็จะนึ่งนะคะ เก็บแบบนี้แหละหวานดีนะคะ ปิ้งเนาะ ปิ้งหรือว่า โอ้โห คิดว่าจะเป็นข้าวโพดไร้เมล็ดซะอีกนะแม่ดาก็กลัวกลัวนะ กลัวว่ามันจะยิ้ม เขาบอกว่าคนฟันหล่อนะห้ามปลูกข้าวโพดนะคะ ห้ามยิ้มนะคะเนาะเพราะว่า ข้าวโพดจะยิ้มด้วยนะคะข้าวโพดจะยิ้มด้วยเนาะ เราก็ห้ามยิ้มนะถ้าใครฟันหล่อนะ ถ้าใครฟันหล่อนี่ห้ามยิ้มเลยนะโอ้โหใส่หวดนี่ถึงกับ โผล่ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ โหแน่นทุกฝักเลยนะเนี่ย โอ้โห แน่นเต็มฝักกำลังอ่อนๆพอดีเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานานไปเนาะมันก็จะ แข็งนะ ขนาดนี้แหละกำลังดี โอ้โห อันนี้เกือบยิ้มนะคะ FC อันนี้เกือบยิ้ม โอ้โห แน่นขนาดเลยนะคะ FC แน่นเต็มฝักขนาดเลย อันนี้ยิ่งสวยนะคะ FC อันนี้ยิ่งสวยเลยนี่
โอ้ยฝักทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ว้า ว้าว
แน่นเลยนะนี่ โอ้โห แน่นเต็มฝักก็จะนึ่งไปแล้วก็จะเอาไปให้ลุงช่างน้องโอมน้องน้ำมนต์ ป้าสวนผักนะคะ
คนละฝักก็ฝักเล็ก ข้าวโพดที่เราซื้อกินกับข้าวโพดที่เราปลูกเนี่ย
เอา
มันคนต่างนะ
ฮะ
มันคนละตาหากนะเราภูมิใจนะที่เราปลูกเนี่ย
เออ เราซื้อกินก็ง่ายแต่ว่าถ้าเราปลูกแล้วมันออกมาสวยมันดีแล้วมันภูมิใจนะนี่
ค่ะสวัสดี เออภูมิใจนะ
เออ
ไหนดูสิ มีมันหล่อเหลือบ้างไหม
ฮะ
อ๋อพี่ดา
หืม
มันเป็นพันธุ์ที่ว่า มันเหมือนหน้าปกที่เขาทำมาเลยเนาะ ที่เขาทำมาแบบว่า
เออ
เม็ดอะเนาะ โอ้
โอ้อันนี้ยิ้มนะ
ไหน
นี่
ไหน
อันนี้ยิ้มนะคะ FC อันนี้ยิ้ม
โอ้โห อย่างนี้เราซื้อพันธุ์มาปลูกดีกว่าเนาะนี่ถ้าเราเอาไปทำพันธุ์อีกมันก็ไม่ใหญ่แบบนี้นะ
ไม่ใหญ่
อืม
เราว่าหักครึ่งไหม
ได้
หรือว่าใส่อย่างนี้บอก
ต้องหาที่นะ
เดี๋ยวเอานี่ใส่เออเอา ทำแบบนี้ลงไปเนาะมันจะได้
เออเหรอ
อัน เออ
จะปลูกขึ้นมา
สลับกัน สลับกันนี่ก็ได้แล้ว
นี่ข้าวสุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็
แล้วก็เอานี่โปะ
เอานี่ไป
มันจะได้หอม
หอม เราก็เอาใบมันปลูกลงไป มันก็จะได้หอมหอมนะคะ
คราวหน้าจะต้องอย่างนี้คราวหน้าปิ้ง
เออปิ้ง
ปิ้งทั้งใบอ่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าเราก็ปิ้ง
หมดละมั้ง
ฮะ
ฝักหนึ่งมีกี่ต้น ต้นหนึ่งมีกี่ฝักลืมไป
ต้นหนึ่งมีสองแต่ฝักมันจะฝักใหญ่ฝักเดียว ไม่ถ้าเรามีน้ำถึงมีน้ำพอน่ะเราปลูกเยอะได้เนาะ
แต่ที่แม่ดาหักมานี่มันไม่เหี่ยวเลยเนี่ย
หืม
มันไม่เหี่ยวเลยเนี่ย
อะไร
กลางวันอะไรแดดมันมามันจะไม่เหี่ยวนะแต่ที่ปลูกใหม่อ่ะมันจะไม่เหี่ยว
เอามันน้ำไม่ถึงไง น้ำไม่ถึงมันก็เลยเหี่ยวไง
ปลูกใหม่ไม่เจอฝนเลยเนาะ
เออถ้าฝนลงนี่โอ้โห รับรอง
บับเลย
นี่แล้วก็ มีเตาฟืน
ก็มีขากล้องเมื่อคืนค่อยวางอยู่
ย่าแล้วขากล้องมาแล้วที่โซฟาโซฟา
เออขากล้องสั้น
หนูเห็นอยู่ที่โซฟา ยังไงไม่ได้ไม่ชอบให้เนี่ย
เออ นึ่งแล้วนะคะ FC
เห็นไหมย่า
นึ่งสุกแล้วเราก็เอามาปาดแล้วก็ ปาดแล้วก็เอามะพร้าวมาขูดใส่นะ
อ๋อ
แล้วก็เอาน้ำตาลโรยนั้นก็อร่อยนะ
อ๋อ
เอาแบบนั้นไหม
อ่ะวันนี้ ทั้งจะถ่ายคลิปทั้งจะไปซื้อผลไม้
อ๋อย่าจะไปซื้อผลไม้
จะให้ลุงสร้างพาไปซื้อผลไม้แต่เช้าก็ยังอยู่ตื่นก็ตื่นสาย
อ๋อ เออปกติย่าน่ะตื่นก่อนเพื่อนเนาะ
ค่อยตื่นตีสี่ตื่นตีสี่ค่อยถ่ายคลิปลุงนะค่อยกลับไปแล้วค่อยนอนไม่หลับมันดึกมันกลายเวลาค่อยนอน
อ๋อ มันคือมันหลับแล้วมันตื่นเนาะ
มันตื่นขึ้นมาไงตื่นขึ้นมาแล้วทีนี้ก็ค่อยนอนไม่หลับเขาก็เผื่อก็จะหลับเอาเด้งออกไม่เป็นเผื่อเนาะ ไม่ได้เด้งออก
กว่าจะหลับเนาะย่าเนาะ
ไม่ได้ เออกว่า
ถ้าตื่นแล้วมันก็จะไม่หลับ แม่ดาก็เป็นเหมือนกันนะย่า เป็นเหมือนกันคือตื่นแล้วจะไม่หลับไงเดี๋ยวก็สุกนะคะ FC เอ้ยเผลอไว้แต่เช้าบ่มันนี่นะ
ไม่ได้ไว้เอามาซื้อมาไว้ผลไม้ไม่ได้เลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ